ว่าความดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนสัมผัสได้นะครับเมื่อพูดถึงคําว่าความดีทุกคนอยากทําความดีนะครับถ้าพูดถึงจะทําดีเนี่ยรู้สึกว่าทํายากนะครับแต่ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือเมื่อทําความดีแล้วเรามีความสุขผมถือว่าการทําความดีเราได้รับผลตอบแทนทันทีเมื่อทําแล้วเรามีความสุขนะครับไม่ต้องไปเรียกร้องไปถามหาผลประโยชน์ตอบแทน จากความดีเพราะว่าเมื่อได้ทำแล้วเรามีความสุขทันทีครับสู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้มโตโยตา้าขับเคลื่อนความสุข สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการแทนคุณแผ่นดินวันนี้จะนําเสนอเรื่องราวของเพศที่3ที่เป็นแบบอย่างของการดําเนินชีวิตที่มีคุณค่าเหมาะสมกับคําว่าคนดีผู้ที่มีความคิดริเริ่มมีมุมมองนอกกรอบซึ่งความคิดและการกระทํานั้นได้ก่อให้เกิดคุณประโยชน์กับชุมชนอย่างน่าสนใจค่ะ คุณผู้ชมท้าจะมีสาวประเภท2หรือชายที่รักสวยรักงามสักกี่คนกันเป็นที่ยอมรับของสังคมโดยเฉพาะเมื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านทุ่มเทแรงกายแรงใจทํางานเพื่อสังคมมาหลาย10ปีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจนสามารถที่จะครองใจคนในชุมชนมาได้อย่างยาวนาน แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะที่นี่เราจะมาพูดคุยติดตามการดำเนินชีวิตของสาวประเภทสองท่านหนึ่งที่มีชีวิตไม่เหมือนสาวประเภทสองทั่วไปซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่กับแสงสีเสียงหรือเฉิดฉายกับการดำเนินชีวิตเต้นกินรำกินหรือดำเนินชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงแต่นั้นไม่ใช่วิถีชีวิตของเธอคนนี้ซึ่งนั่นทำให้รายการแทนคุณแผ่นดินจะมานำเสนอชีวิตของเธอที่แตกต่างจากสาวประเภทสองคนอื่น ส่วนว่าจะแตกต่างอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะว่าเราจะมาติดตามเรื่องราวชีวิตของสาวประเภทสองท่านนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ้านของเธอแล้วค่ะแล้วก็เป็นที่เดียวกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ของตำบลท้ายบ้านใหม่ด้วยนะคะซึ่งเธอผู้นี้ก็คือผู้ใหญ่ชูชาติดุลยยะประพศรหรือที่เรียกกันว่าเจ๊ก,กบเด็กๆหน่อยก็อาจจะเรียกป้ากบเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของเธอกันค่ะ ดีค่ะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะหนูเรียกเจ๊กบได้ไหมได้เหมือนจะได้เหมือนคนในชุมชนหน่อยเนาะได้ทำอะไรอยู่คะนี่กําลังกวาดบ้านหน่อยเช้าขึ้นมาเราก็ต้องเก็บกวาดนิดนึงทําเองหมดเลยทําเองอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเลยต้องทําเองหมดเลยแต่แต่ถ้าทางจะไม่คนเดียวแล้วล่ะนกเต็มเลยเอามาเลี้ยงหลายตัวชอบเลี้ยงชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วด้วยยังนกด้วยทราบข่าวมาเลี้ยงหมาด้วยเลี้ยงหมาหมา 9ก้าตัวที่ที่เลี้ยงอยู่ที่นี่ท,ที่เลี้ยงอยู่ที่นี่ไม่เกี่ยวกันในชุมชนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนในชุมชนนั้นต่าง,งหากใช่ไหมใช,ใช่แล้วเจ๊กบยังดูสุขภาพาแข็งแรงอยู่เลยอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้50ปีอืปียังมีแรงรุยกับการทํางานเป็นผู้ใหญ่บ้านวิ่งไล่จับคนร้ายไล่กวดเขาไหวไหมคะไหวยังไหวอยู่ เท่ากับเราได้ออกกําลังกายไปด้วยไม่อ้วนยังยังเป็นงานที่ทําอยู่ทุกวันเลยทุกวันทุกวันทุกคืนเลยเมื่อคืนก็กลับมาตีสี่กลับมาตีสี่นี่เป็นบ้านเจกบเลยหรือเปล่าคะที่บ้านเลยใช้ที่ทําการเป็นที่ทําการผู้ใหญ่บ้านเลยด้วยใช่เป็นคนที่นี่มาแต่เดิมเลยหรือเปล่าไม่ใช่จริงๆเป็นคนสะพานควายสะพานควายอ้าวเจกบก็ย้ายจากกรุงเทพออกมาบ้้นนอกใช่ถูกแล้วแออัดนึกว่าตรงนี้จะไม่แออัดแล้วมาถึงนี้ก็แออัดอยู่เช่นเดิม อ่ะยิ่งรถไฟฟ้าจะมาถึงก็ยิ่งหนักเลยใช่ไหมชุมชนที่นี่เป็นยังไงบ้างใหญ่มาอยู่แล้วรู้สึกยังก็จริงๆแล้วที่นี่มันหมู่เฉพาะหมู่สามอย่างเดียวเนี่ยสองพันหลังคาเรือนประชากรทั้งหมดจิตพันกว่าประชากรแวงอีกเป็นหมื่นเนี่ยเพราะสมุดประการเป็นเมืองเปิดเนีเป็นเมืองอุตสาหกรรมเขาก็มาจากต่างจังหวัดคือก็มาเข้ามาทํางานกันเยอะมาก มาอยู่ตรงนี้รู้สึกสบายดีไหมก็จริงๆก็จะสบายก็สบายสนุกก็สนุกเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวตอนเจ๊กลับมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือยังไม่ได้เป็นทีแรกก็เป็นก็เหมือนกับเพศที่รักสวยรักงามทั่วๆไปอะแหละก็คือเราขาวว่าสาวๆสวยน่าดูแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเรามาอยู่นี่เราก็คือง่ายๆว่าทํางานไม่ค่อยดีหรอก นะแล้วก็กลางคืนเนี่ยกางคืนเนี่ยก็จะเหมือนกับแบบว่ากางคืนเนี่ยเราอยู่ในเทปเนี่ยอย่างตำ่ำห้าคืนต่ออาทิตย์โอ้เอาเวลาที่ไหนไปหลับนอน <c oughs> ไม่ได้หลับนอนกลางวัออน,นัไงเพราะตอนไม่ต้อง <c oughs> ไม่ไต้องรับผิดชอบอะไรก็เช้าขึ้นมาก็พอจะตื่นก็เที่ยงก็บ่ายอ๋อนั่นคือสมัยที่ยังใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่นใช่ใช่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เดิมเลยหรือเปล่ารักสวยรักงามมาตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่เล็กเลยอ๋อคือจะก่อนเล็กๆมีปัญหากับพี่ด้วย พี่ชายเป็นทั้งมวยเองตัวเองเลยต้องเรียบร้อยหน่อยไม่ใช่ <c oughs> หรือต่อยกับ <c oughs> เขาเขาไม่ให้เป็นเขาก็วลาวันแต่งหน้าก็ตีกันเริ่มแรกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยไหมไม่ใช่ทีแรกก็เข้ามาแล้วก็ช่วยงานในแบบเรารู้จักคนเยอะ,ะแล้วการที่เราแบบคือเหมือนกับมีอะไรที่คอยช่วยเหลือคนได้ง่ายๆก็จะรู้จักกับกลุ่ม ชาวบ้านหรือแม่ค้าในซอยนี้หมดตั้งแต่สมัยเที่ยวใช่แล้วแม่ขายของแม่ขายกว๋วยจั๊บอ่าค่ะแล้วเราก็ไปช่วยแม่มั่งอะไรแบบเี้ยก็จะสนิทก,กับพวกแม่ค้ากับชาวบ้านในชุมชนค่ะพอดีว่าเพื่อน,นเป็นคนที่โตมาด้วยกันก็เป็นสอจอสมาชิกสภาจังหวัดอ๋อของสมุดประกาศใช่แล้วเขาก็บอกว่ากบจะเป็นผู้ใหญ่บ้านไหมแล้วบอกเราไม่เอาเพราะว่าเราไม่ชอบใส่ชุดสีกะกีอ่า ไม่ใช่ว่าชุดไม่ดีนะชุดเขาดีแต่เราไม่ดีเองเราไม่เรียบร้อยเองแล้วมันฟืนๆพอใส่ไปได้ดูเหมือนโวยเมนแมนมัน,มนเราเราเราไม่ใช่เราไม่ชอบเราต้องโดนๆๆ <c oughs> และเสร็จแล้วเราอยู่ของเราสบายแล้วตอนนี้ว่าพอดีเพื่อนบอกว่าอ่าถ้าไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ช่วยไหมเราบอกอ่านั่เป็นผู้ช่วยต้องใส่ชุดมาเขาโกหกเขาบอกไม่ต้องใส่ถึงเวลาผู้ใหญ่บ้านไปประชุมแล้วก็มาบอกแล้วเราก็ แล้วเราก็ลงมือเป็นเรลงมือทำลงมือแบบแบบนั้นได้โอเคตกลงเลยตกลงรับค่ะใช่ใช่ผู้ช่วยนี่เขาต้องเลือกไหมคะไม่เลือกไม่เลือกผู้ใหญ่เลือกเองผู้ใหญ่เป็นคนเลือกมาช่วยงานผู้ใหญ่เป็นคนเลือกเองค่ะแล้วจริงจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมก็จริงๆแล้วมันมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นพอถึงเวลาใกล้ๆวันที่เราสมัครเราก็ไปทําตามขั้นตอนหมดอะชื่อชื่อส่งบัตรประชาชนอะไรหมดแล้วเสร็จแล้วก็สัเนาทะเบียนบ้านที่ส่งให้เข้าไปค่ะพอถึงเวลาใกล้วันประชุมปั๊บ เพื่อนก็มารับเราขึ้นรถไปตัดชุดโอ้ยวีนแตกเลยทำไมทำไมทำไมต้องมาใส่ชุดให้แต่ใส่เรารู้สึกเป็นยังไงโอ้ยครั้งแรกเลยเห็นชุดก็แทบช็อกแล้วพอใส่ไปแล้วมันแมนมากเลยต้องรวบผมต้องไม่กล้าแต่งหน้าไงเพราะวันแรกเราไปเราจะมแต่งหน้าดิแต่เขาจะว่าล้อเป็นะหาว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยกลัวเขารับไม่ได้ด้วย ก็ยังบอกเลยบอกให้ตัดผมไม่ตัดนะพูดกับเพื่อนเลยถ้าตัดฉันออกแต่สุดท้ายก็ชีวิตออกไม่ได้เหมือนก้าวเข้ามาแล้วออกไม่ได้แต่ว่าจะทำอะไรต่อเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ที so ่ท้องที่นดีนีารงมาในแท้งน้ำบ้านที่ชานเนี่ยที่ไหนที่องประเทศโวใหญ่ด้วยมีเป็นแทงน้ำไหมนไะเจ๊แท้งน้ำแท้รองน้ำที่แบบร้านก๋อกแบบของร้านทานไปเจ๊ผ่าอะไรกันไม่เดี๋ยวเชาวันก็คุณ้าไปเลยนะะอย่าไม่ไม่ค่อยน้าบานนะคุณผู้ชมคะ ภารกิจของเจ๊กบเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีแค่เฉพาะพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นวันดีคืนดีก็จะมีเรื่องร้องทุกข์มาถึงเจ๊อยากไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอย่างเช่นกรณีนี้เหมือนกันชาวบ้านจากอีกพื้นที่นึงนะคะคนละหมู่บ้านกันไปขอความช่วยเหลือจากเจ๊กบว่ามาช่วยจับตัวเงินตัวทองหน่อยงานเข้าพอดีเลยค่ะระหว่างกําลังทากิจกรรมที่บ้านของตัวเองกันอยู่เอาหคัะเดี๋ยวไปดูเจ๊กบจับกันนะคะว่าจะทํำยังไงบ้าง กำลังจับตัวเงินตัวทองก็ถือเป็นงานที่ไม่ได้คาดฝันเดี๋ยวใจงานอะไรที่เข้ามาถึงเจ๊กบเจ๊กบบอกว่าจะไม่ปล่อยไปแล้วก็พร้อมที่จะช่วยระบายความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านแม้ว่าจะเป็นคนลอยคลองนุ่นซึ่งไม่มีตัวเงินตัวทองเรื่องของงูตะขาบอะไรเข้ามาเอาเอาขอถุงปุ๋ยใบมีไปแจ้งถึงเจ๊กบเจโกบก็ต้องมาช่วยนี่แหละค่ะวัล็บชาวบ้านให้จริงๆริง เคยจับมันหรอเคยบ่อยไหมก็บ่อยแล้วแต่คนแจ้งเข้ามานี่ตัวเล็กนี่แต่ว่าตัวเล็กโอ้ยบางตัวใหญ่เท่าคนนอกเหนือจากตัวเงินตัวทองแล้วยังมีตัวอะไรที่เจ๊ไปจับอีกเจ๊อย่าปล่อยมานะะกูเหลืองขนาดใหญ่ๆแบบนี้ตัวลูมเท่าสังเวยปาเนี่ยก็ก็จ็บเจ๊เหมือนกันอืแล้วก็ต่อแตนลังใหญ่ๆแบบนี้ก็ก็มาที่เจ๊หมดเลยก็แจ้งแล้วเดี๋ยวนี้เอาไปทําอะไรไปปล่อยก็จะไปปล่อย เพราะพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าให้ปล่อยพวกนี้เชือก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 ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะเป็นปัญหาเดือดร้อนแบบนี้เจ๊กบบอกว่ายินดีที่จะช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นคนละพื้นที่กันก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆค่ะระหว่างที่เราพูดคุยกับเจ๊กบ ก็มีปัญหาเข้ามาพอดีเจ๊นั่งรถตามมาเลยเหมือนกันเราก็เลยต้องตามมาดูว้านพี่เจ๊ก็ทำาสอบผลกันหนึ่งงูเข้าบ้านบ้างอะไรบ้างตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่ามีแบบมีปัญหาเพื่อ คนงัดบ้านหรือพวกมีติดเพื่อติดยาอะไรเบืองนี้สารพัดเลยอะ่ะเป็นผลดีคือให้ชุมชนเราเนี่ยแบบมันยังไงอะ่ะเบืเพราะว่าจากแต่ก่อน,นเนี่ยชุมชนเราเนี่ยแบบไม่มันเวลามีอะไรเนี่ยมีความทุกข์ร้อนอะไรเนี่ยเราจะเหมือนต้องต้องไปแจ้งถึงกลมที่ตำรวจอะไรไกลๆใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เวลามีปัญหาแล้วนี้เราแจ้งผู้ใหญ่บ้านได้ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายว่าเขากระสมที่ว่าเขาได้รับรับ รับตำแหน่งนี้ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านคือว่าการทำงานที่เขาเต็มที่ไม่ว่าออจะเวลาดึกดื่นขึ้นขนาดไหนคือลูกบ้านนี่โทรมาเรียกกิ้งว่ามีความทุก์ร้อนอะไรเงี้ยไปทันทีคนในซอยเนี่ยเดือดร้อนมันงูเข้าบ้านอะไรแล้วแต่เออวันนี้มียาสิดเตืนอะไรก็เรียกผู้ใหญ่ใหญ่ก็ทันที มีทีมงานก็ไปทันทีเลยอย่างเงี้ยคนในซอยจะพึ่งผู้ใหญ่ทุกอย่างอะไรจะทุกอย่างอ่ะงูเข้าบ้านหรือว่าจะอะไรเดือดร้อนอะไรตรงไหนมีอะไรก็หาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ออกมาทันทีในสังคมนะมันหายากอะสังคมเราอะนะในผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วเออบางคนเขาคงไปเดาลงมา,มาดลูลูกบ้านว่าจะเป็นยังไงบ้างอันนี้เขาดูทุกช็อตดังนั้นเถอะทางค้าบังคืนมาก็เด็กมันก็ออกไปแบบว่า มีตำรวจบ้านเขาก็ออกไปดูไปทีมงานเขาก็ต้องไปตรวจไปอะไรอย่างเงี้ย